สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้ what eat
<clears throat> Eat shrimps with wild garlic.
garlic ให้นางงามเป็นหนูทดลองกินกุ้งอีกแล้วนะท่านผู้ชมเชิญเลยค่ะ taste เลยค่ะแซ่บหรือเปล่าคะนี่พี่น้อง taste เลยค่ะ ด้วยความแซ่บความนัวของเธอนะคะ ดูซิว่ามันจะแซ่บหรือเปล่าพี่น้องกุ้ง โชว์กุ้งตัว big big เลยค่ะ big big เบิ่มเบิ่มเลยค่ะแซ่บบ่
อืม
พี่น้องอ่ะ taste นะคะ เพื่อความแซ่บนัวรสชาติเป็นจะได้ look like กับ onion ไหมเหมือนกับ taste ผู้กำกับก็อยู่ข้างหลังกล่อง
อร่อย
อร่อยเตี๋ยอร่อยสิพาไปเก็บอีก You remember how to cook again ไหมจำได้หรือเปล่าว่าทำยังไง แมนว่ากินแล้วเฮ็ดให้กินแล้วลืมพี่น้องอ่ะ taste big
Very nice.
Take the whole shrimp เลยเนี่ยโชว์สิเนี่ยกุ้ง how big it is. Take the big one here เนี่ย how big เนี่ย show in the camera เนี่ย show people เห็นไหมท่านผู้ชม taste เลยค่ะแซ่บเลยค่ะ กุ้งตัวใหญ่ๆเด้อพี่น้อง
อืม
มันมีกุ้งฝอยที่เขาไปตักมาอยู่เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวข่อยสิพาสิเฮ็ดป่นกุ้งกินมันจังสิแซ่บกินจังฝรั่งกินน่ะกินบ่เป็นดอก กุ้งใหญ่มันก็แซ่บไปอีกแบบหนึ่งเนาะกุ้งน้อยก็แซ่บอีกแบบหนึ่งมีคนบอกว่าอยากจะชมนางงามทานเพราะว่านางงามทานแบบผู้ดีผู้ดีจังค่อยทานเนี่ยค่อยก็ทานแบบลูกลาวลูกอีสานพี่น้องเอ้ยสมัยแต่ก่อนก็เป็นหารับควาย
Very nice.
Very nice นางวะเอากินลงไป มันมีดอก taste flower สิ Where is the flower อ่ะจะ use your hand สิฝรั่งก็บ่ค่อยใส่มือกินได้เขาเอามือจับ Show flower show eat flower สิเนี่ย flower นะก็จึงเอาหน่อย
Very nice.
โชว์ close close สิดอกมันติ
อืม
มันเหมือนอะไรอ่ะ มันเหมือนกับผัดอะไรสักอย่าง
อร่อย
อร่อยติเด้อพี่น้องแซ่บติค่ะคุณนายขา นี่เด้อ เห็นบ่ ชัดบ่ กุ้งตอนใหญ่เป็นตาแซ่บแฮง ข่อยขอซิมกันนะจักโตพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้อง ตอนกุ้ง ตัวกุ้งนะจ๊ะท่านผู้ชม เนี่ยมีหลายตัวเลยทีเดียว โอ้ย ขออนุญาตใส่มือเด้อ เห็นบ่จ้ะ แซ่บบ่
Very, very nice.
แซ่บ น้ำซุปอร่อยมากเลยเนาะ น้ำซุปแซ่บหลายพี่น้องจ๋า นะครับ เอาแต่ดอกมัน this flower นะคะ
Yeah, very nice flowers.
ไปลองไปหากินดูนะ มันก็จะมีคุณสมบัติ can good for the medical is for the cholesterol and unstaking cholesterol and unstaking
For inflammation.
Inflammation.
Anti-inflammation.
Anti inflammation กินเยอะๆเลย แต่ว่าข้อเสียก็คือกินแล้วจะหายใจเป็นกระเทียมหมดเลยนะคะ เยี่ยวก็จะเป็นกระเทียม Pee pee also smell like garlic นะ If you eat. So tomorrow your client gonna nobody home เลย tomorrow บ่มีผู้ใดอยู่เฮือน เพราะแต่ว่าคันไปกินเนี่ย ฝรั่งนี่ย้านแฮงก็คือเวลาคันไปหาหมอฟันเนี่ยห้ามกินกระเทียมไปเด้อพี่น้องเด้อ สิเป็นลม ฝรั่งก็บอกว่า เคยมีคุณยายเขาบอกว่า ไปทำงานเอากระเทียมไปกินที่ทำงานก็คือกับข้าวที่เขาทำเขาใส่กระเทียมไปนะ หัวหน้าเดินมาบอกเลยว่า อะไรนะ ห้าม ต่อไปนี้เธอห้ามเอาอะไรที่มีกระเทียมมากินในบ้านฉันในที่ทำงานในออฟฟิศ เพราะว่าฉันหายใจเข้าหายใจออกมีแต่กระเทียม Madam Christian said she eat garlic at lunch นะ And then the boss come say stop from now on, from don't bring your lunch with garlic because it smell in and out garlic. ฝรั่งย่าน the ฝรั่ง is afraid of garlic so much เนาะ Smell very bad เนาะ แต่ว่าคนไทยเราเนี่ย
If you work with customers, you cannot do it.
ถ้านางบอกว่าถ้าทำงานอยู่กับเจ้านาย ลูกค้าที่ ถ้ารับลูกค้าห้ามกิน เอาละแค่นี้เด้อพี่น้องเด้อ เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน จุ๊บจุ๊บจับจับจุ๊บจุ๊บ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย